สวัสดีพี่น้องยายเมสิพาไปเก็บผักพี่น้องจ้า อืม ถ่ายรอบๆป่าสุเบิงจ้า แดด อากาศก็ เริ่มร้อนแล้วเด้พี่น้อง พุ่นละย่างขึ้นไปเทิงพุ่นละพี่น้องจ้าพุ่น อืม อืม ไปนำกันเด้อพี่น้องพุ่นโอ้ยยังมีกับย่างป่า ยายเมสิพาไป ลุยหาผักในป่านี่ แดดแดดพี่น้องจ้า ไปเบิ่งว่ายายเมสิได้เก็บผักหยังอีกมื้อนี้ ป่าไม้ก็เริ่มเขียวเบิดแล้วเนาะพี่น้อง พุ่นละขึ้นไปนู่นพุ่นก็ฮอดพี่น้อง ป้าผักกูดพี่น้องใหญ่เบิดแล้วโอ้ยโอ้ยผักกูดใหญ่เบิดแล้วพี่น้องมาเด้อมาเก็บผักกูดน้ำยายเมพี่น้องจ้า อืม ป้าดอีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ย มาเด้อพี่น้องอยู่สุหมองสุบอนมาเก็บผักกูดน้ำยายแม่ อืม อืม แต่ยอดมุกๆพี่น้อง หอมห่วยห่วยเด็ดขึ้นมา อืม อืม เด้อพี่น้องมาเก็บน้ำยายแม่อีกเก็บผักกูดประเทศเยอรมัน กำลังพอดีเลยพี่น้องจ้า อืม อืม โอ้คุณนะ แต่สิเหยียบเพิ่นขึ้นเป็นอันนี้อยู่เพิ่น โอ้ยไปพัดแสบคักหลายพี่น้อง ต้องย่านว่ากิบแล้วพี่น้องเพิ่นกำลังสอดขึ้นมาอีกคนหลายโพด สวยงามตามท้องเรื่อง เอาเป็น <coughs> ลวกเป็นหนึ่งอันเนาะพี่น้อง ไปแกงไปยังเป็นสลัด อุ้ยพี่น้องพุ่นนะ งามคักบ่ ปาด ตะกอมุกมุกพี่น้องจ้า อืม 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 มันกำลังสอดขึ้นมาหลายโพด หักเปาะเปาะ ผัดน้ำมันหอยสุดยอด อืม มันก็ต้องแตกขึ้นมาเป็นอัน เต็มเลยพี่น้อง หอมห่วยห่วยอยู่ อ่อนๆนี่พี่น้องเนี่ยบ่ได้แก่ ปุ้ยปุ่นนะ ปุ่นกำลังแตกขึ้นมา ข้างาใหม่นี่ ตอนซ่อนหมดพี่น้อง กำลัง งาม บ่ได้เอากระตกกระตามาคือเข้าเจ้าที่พี่น้องคอยเก็บผักนะ คอยแบบเอาสะบวกสบาย คอยใส่เป้เลย มันสบายนะ แล้วเราก็ใส่หลัง พายขึ้นใส่รถเลยคุณ งามพูดงามโพอีพออีแม่ ตะกี้เห็นแต่ข้าเจ้าเก็บโอ้ยอยากไปเก็บน้ำเด้ <laughs> อยู่ซ้ายผักกูดมันปะ ตะกี้บ่ได้เลาะปลาคักปานนี้เนาะพี่น้อง จงไว้ บ่เจ้าเบิดดอก ค่าก่อไม้พี่น้อง เขาเจ้ามาตัดไม้ทับเพิ่นโอ้ยเสียดายหายังวะ ป่านี่นี่เว้าอีกก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ตัดไม้ใส่นี่โอ้ย ป่าบักใหญ่เด้นี่เจ้าตัดไม้ทับเพิ่น ตัดไม้มาวางทับบัดทีนี้ ได้ขึ้นบ่ได้ อืม นะ นี่แต่อวบๆอืม เหนียว แต่มันมาสากกว่านี้ก็ ขึ้นบักสูงๆพุ่นละบัดนี้ อืม อืม ภาพหมุนเข้ามาในนี่พุ่นน่ะโอ้ย หยดงามมุกๆพุ่น พุ่นพี่น้องจ๋า อืม ปาด อืม มันซ่อน คอยพัดลวกสักก่อนยังผัดเด้อพี่น้อง ลวกถีบจากน้ำนึงสักก่อนยังผัด สูตรของยายแม่ ลวกถิ่มแล้วเขาจังผัดออกจากน้ำนึงสักก่อน หรือเขาสิไปอัดแข็งเสียเขาก็เอาไปลวกสักก่อนพี่น้องลวกถิ่มบ่ต้องไปลวกโดน เพราะกูเพิ่นเปื่อยไว้เห็นนะ ลวกพอเพิ่นอันนี้แล้วเขาก็ อัดเลยพุ่นน่ะเห็นบ่ อยู่ในพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยเสียดายยังพุ่นน่ะ ค่ากองไม้ ตัดไม้แล้วเพิ่นเอามาวางใส่ ป่าผักกูดว่าติแม่ พวกฝรั่ง เขาเจ้าตัดเฮ็ดฟืนนี่นะพี่น้อง ปีหน้ามันสิบ่มาขนออกอยู่เลย อืม พุ่นน่ะ งามให้ พุ่นอยู่ทางในพุ่นก็มีอยู่พุ่นพุ่น เขาไปเอาบ่ได้ดอกพุ่นน่ะโอ้ยงามงามพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องมันก็สิหมุนไปเอากอนี่ สองกอพุ่นนี่พุ่นน่ะ อืม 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 งามคักเนาะ เก็บงวดนี้สิเอาไป อัดไว้นะพี่น้องกันได้หลายอัดไว้แต่กินยามบ่มี ผักกูดนี่มันเป็นของดีเด้พี่น้อง โปรตีนหลายเด้เนี่ย มีประโยชน์มากมาย ต่อเบิ่งข้อมูลคักๆ ไปยื้อเอา เบิดแล้วบ่ นี่ก่อนหนึ่ง อืมเพิ่นหัวตะขึ้นนิดหน่อยนี่ อืมเป็นลวกแช่แข็งไว้นี่ ถุงมือก็ขาดแล้วว่าที่ดี มันแมนเบิดดินี่พี่น้องนี่ใต้คอนเนี่ย เนี่ยปุ่นก่อหนึ่งงามงาม อืม อืมปุ่น งามคักหาย อืม ถ้ามันเบิด สวยงาม ป้าพี่ตะก็เหยียบมันน้องเห็นเนาะ แม่นเบิดแล้ว ปล่อยมันไว้ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งส่ง Melly Happy พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าได้หลายเติบพี่น้องจ้า ได้ถุงยางนะ <laughs> ใส่ถุงยางเลย สิพัดพี่น้องนี่ ล้างสะอาดแล้วต้องก็สิลวกสักวันนึงสิพัดจ้ะ เก็บมาสดๆเลยผักกูดฝรั่งพี่น้อง ลวกสักก่อน อันได้มาหลายเติบอยู่พี่น้องอันนี้ก็สิได้เอาไป ข้าเจ้าอัน เพิ่นอยากนำอยู่ใกล้กันหมู่กันพี่น้อง
Ey, ey, komm her, komm zu Mama.
ได้มาหลายเติบอยู่เลย อันนี้ข่อยลวกซะก่อนพี่น้องจ๋าลวกแล้วก็จังสิมาผัด ลวกก่อนค่อยผัด สูตรของยายแม่พี่น้อง ข่อยต้องอันลวกซะก่อนนะสูตรของยายแม่นี่ผักกูดพี่น้องจ๋านี่ ลวกแล้วเอาไปนอกน้ำเย็นพี่น้องนี่นี่ ข่อยลวกแล้วเราไปลวกแล้วเอาไปนอกน้ำเย็นมันสิได้กรอบ อันนี้ก็สิไปเป็น แบ่งหมู่แบ่งพวกกินซะก่อนพี่น้องจ้าบ่ได้กับบ่หลายหลายหลายอยู่ก็มันหลายคนเนาะคนละกำพอได้เคยอยาก ยายแม่ก็สิผัดบัดนี้ เพราะว่านั่น ข่อยลวกแล้วเขานอกน้ำเย็นพี่น้องสูตรของยายแม่ได้นี่สิเฮ็ดจังซี่ล่ะกินนะ นี่ บ่มีหยังมากเนาะเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องจ้าข่อยบ่เรื่องมากเรื่องกินเนาะ เก่าคนนั่นแหละ ผัดน้ำมันหอย น้ำตาลบ่ใส่เพราะยายแม่บ่กินน้ำตาลลวกอีกก่อน กินง่ายๆไม่ยุ่งไม่ยากเรื่องกินพี่น้อง พริกก็บ่ได้ใส่พี่น้องเพราะว่างดกินพริก <laughs> งดจากมือสองมือก่อนเพราะว่าหมอเพิ่นบ่ให้กินพริก แล้วเขาก็สิผัดใส่กุ้งกุ้งบ่ได้แกะพี่น้องผัดทั้งตัวเลยจ้ะ ผัดทั้งผัดทั้งตัวเพิ่นเลยบ่ต้องไปแกะยาก ยายแม่เป็นคนเฮ็ดกินง่ายๆบ่ได้ยาก สารบ้านเฮา นี่ก็สามคนนี่พี่น้องได้ดอกผู้ละอัน ลวกหนึ่งหั่นแหละผู้ละผัดหนึ่งสามคนสิแบ่งไปมื้อนี้นะสามคนสี่คนอืม บ่ได้ขายได้ซื้อดอกพี่น้องเอา ไป แบ่งกันกินหามาก็มาแบ่งกันกิน ผัดใส่กุ้ง เดี๋ยวเป็นไปบ่ทันพี่น้องมื้อนี้ยังโชคดีอยู่ไปทัน มื้อนี้โชคดีอยู่ไปทันเดี๋ยวเดี๋ยวไปเพิ่นแก่ก่อน กุ้งก็บ่ได้แกะนี่พี่น้องไปนั่งแกะกินเอา <laughs> อันเลิกงานเขาเลยว่าเอ้ยไปเบิ่งผักกูดก่อนนะว่ามัน ขามันยาวขามันออกว่าซั่นเออเพราะว่าเคยไปเก็บมาทีนึงแล้วปลาทั้ง สูตรของยายแม่ลวกซะก่อนเด้อพี่น้องลวกแล้วเอาไปนอกน้ำเย็นแล้วเอามาผัดบัดนี้มันสิได้กรอบแซ่บ โปรตีนหลายเด้อพี่น้องผักกูดนี่จ้ะ แล้วล่ะพี่น้องจ้ามาเด้อกินผัดผักกูดนำกันพี่น้อง ผัดแบบบ้านๆผัดใส่กุ้งจ้ะ อืม เสร็จเรียบร้อย อืมบ่ใส่พริกพี่น้องผัดแต่ผักกูดซื่อใส่น้ำมันหอย เพราะคุณหมองดให้กินพริก <laughs> ยายไม่กินพริกบ่ได้แล้วสองสามมื้อหยุดเจอกัน ท้องบ่ดีกินพริก อืม เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องไปนั่งแกะกุ้งกินกันบัดนี้เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วอันนี้ก็ เดี๋ยวแบ่งไปให้หมูกินน้ำเสร็จแล้วจ้าพี่น้องมาเด้อกินนำกันแซ่บๆจ้ะ